สวัสดีครับผม มื้อนี้ผมก็จะมารีวิวทีมเจ้าของครับ นี่ ผมใส่แมนยูเด้อครับผม กองหน้ามีโรนัลโด้ ปีกซ้าย การ์นาโช ปีกขวาแอนโทนี กองกลางเกมรับมีบรูโน่ เมนู อาราบัต กองหลังปีกซ้ายมีลุค ชอว์ มาร์ติเนซ วาราน วานบิสก้า กองหลังปีกขวา มือประตูก็โอฮาน่าครับผม ตัวสำรองก็มาเลเซีย แม็คโทมิเนย์ อ่านถูกบ่บุ เดี๋ยวจั่งว่ากัน เมาท์ ฮอยลุน ตัวนี้อิหยัง บ่รู้คือกัน บ่รู้จักบ่รู้จัก อันนี้แรชฟอร์ด ซานโซ่ บ่รู้จักว่ะ อันนี้ดาโล คาเซมิโร่ครับผม สตาร์ททีมผมก็อยู่ที่สองเก้าหกสามครับ ผู้ใดสนใจอยากเจอก็คอมเมนต์ไว้เลยครับผม บาย